รถกระบะ Ram 1500 รุ่นปี 2025 ถือเป็นการเปิดศักราชใหม่ของรถกระบะอเมริกันที่ผสมผสานระหว่างพลัง ความหรูหราและเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว รถรุ่นนี้ถูกออกแบบด้วยความประณีตและความแข็งแกร่ง เพื่อให้เป็นมากกว่ารถกระบะธรรมดา มันคือสัญลักษณ์ของสมรรถนะและความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์ทั้งการทำงานหนักและการขับขี่ในชีวิตประจำวัน สิ่งแรกที่โดดเด่นใน Ram 1500 รุ่นปี 2025 คือดีไซน์ภายนอกที่ทรงพลังและดูหรูหราในเวลาเดียวกัน ตัวรถได้รับการปรับปรุงให้มีความลู่ลมมากขึ้น พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ฝากระโปรงโค้งมน และเส้นสายตัวถังที่เน้นความบึกบึน ทุกส่วนแสดงถึงเอกลักษณ์ของความเป็นรถกระบะอเมริกันแท้ๆ ไม่ว่าจะเลียกรุ่น Rebel สำหรับสายลุยหรือรุ่น Limited สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความหรูหรา ทุกคันล้วนให้ภาพลักษณ์ที่โดดเด่นและทรงพลัง ใต้ฝากระโปรง Ram 1500 ปี 2025 ยังคงมาพร้อมขุมพลังให้เลือกหลายแบบ เริ่มจากเครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.6 ลิตรพร้อมระบบ e-Torque ที่ช่วยเพิ่มแรงบิดและประหยัดน้ำมัน ตามมาด้วยเครื่องยนต์ V8 HEMI ขนาด 5.7 ลิตรที่ให้พลังและเสียงเครื่องอันเร้าใจ และเครื่องยนต์ใหม่ Hurricane แบบทวินเทอร์โบ 6 สูบแถวเรียงที่เข้ามาแทนเครื่อง V8 ในบางรุ่นให้พละกำลังและแรงบิดสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด Ram 1500 สามารถลากจูงได้สูงสุดถึงประมาณ 12,750 ปอนด์ซึ่งจัดอยู่ในระดับแนวหน้าของรถกระบะขนาดเต็ม ระบบ e-Torque ยังช่วยเพิ่มแรงดันในช่วงออกตัวและทำให้การขับขี่ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ประสบการณ์ขับขี่ของ Ram 1500 ปี 2025 เรียกได้ว่าหรูหราและนุ่มนวลเกินกว่าที่จะคาดหวังจากรถกระบะ ระบบกันสะเทือนหลังแบบคอยสปริงเฉพาะของ Ram หรือระบบถุงลม Air Suspension ที่เลือกติดตั้งได้ให้ความมั่นคงและสมดุลในทุกสภาพถนน รุ่น Rebel และ TRX ยังเพิ่มความสามารถในการลุยด้วยโช้คอัพสมรรถนะสูง แผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถและโหมดขับขี่เฉพาะทางสำหรับดิน โคลนหรือหิมะ Ram 1500 ถูกออกแบบมาให้รับมือกับทุกสถานการณ์ได้ทั้งงานหนักและการขับขี่ในเมือง ภายในห้องโดยสารของ Ram 1500 ปี 2025 คือจุดที่ทำให้หลายคนต้องประทับใจ รถคันนี้ไม่เพียงให้ความแข็งแกร่ง แต่ยังหรูหราราวกับรถ SUV ระดับพรีเมียมวัสดุภายในถูกคัดสรรอย่างประณีต มีทั้งหนังแท้พื้นผิวสัมผัสนุ่มแอร์ละลายไม้จริงเบาะนั่งสบายรองรับสรีระได้ดี และให้พื้นที่กว้างขวางรุ่นท็อปอย่าง Limited หรือ Longhorn ยังมาพร้อมเบาะนวดได้ช่องซันรูฟขนาดใหญ่และไฟภายในแบบ Ambient Lighting ที่ช่วยสร้างบรรยากาศสุดพิเศษในการขับขี่ยามค่ำคืน เทคโนโลยีใน Ram 1500 ปี 2025 ก็ล้ำสมัยไม่แพ้ใครหน้าจอระบบสัมผัส Uconnect 5 ขนาดใหญ่ 12 นิ้ว หรือจะเลือกอัปเกรดเป็นขนาด 14.5 นิ้วก็ได้ระบบนี้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงการสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Alexa ช่องชาร์จ USB-C หอลายจุดและแท่นชาร์จไร้สายช่วยเพิ่มความสะดวก ระบบเสียง Harman Kardon คุณภาพสูงมอบประสบการณ์ฟังเพลงระดับโรงภาพยนตร์ นอกจากนี้หน้าปัดดิจิทัลยังสามารถปรับแต่งข้อมูลที่แสดงได้ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ระบบลากจูงหรือข้อมูลสมรรถนะต่างๆ ด้านความปลอดภัย Ram 1500 ปี 2025 มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่เต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยรักษาเลน และเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาช่วยให้การจอดหรือเชื่อมต่อพ่วงลากเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากขึ้น รถรุ่นนี้จึงมอบทั้งความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับผู้ขับและผู้โดยสารทุกคน จุดเด่นอีกอย่างของ Ram 1500 คือความอเนกประสงค์ตัวกระบะด้านหลังถูกออกแบบให้ใช้งานได้สะดวกมากขึ้น มีประตูท้ายแบบพับได้หลายรูปแบบ Multifunction Tailgate พร้อมไฟส่องสว่างและกล่องเก็บของในตัวกระบะ Ram Box ที่ช่วยจัดเก็บเครื่องมือหรือสัมภาระต่างๆ ได้อย่างเป็นระเบียบและปลอดภัย ในด้านความประหยัดและสิ่งแวดล้อม Ram 1500 ปี 2025 ก็มีการปรับปรุงอย่างเห็นได้ชัด ด้วยการใช้วัสดุน้ำหนักเบาและการออกแบบที่ช่วยลดแรงต้านอากาศ ทำให้ประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงดีขึ้นโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ ระบบ e-Torque ยังช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังงานในขณะขับขี่ในเมืองอีกด้วย สำหรับสายความแรงสุดขีดรุ่น TRX ยังคงเป็นตัวท็อปที่ครองตำแหน่ง ราชาแห่งสมรรถนะ ด้วยเครื่องยนต์ซูเปอร์ชาร์จ V8 ที่ให้พลังมหาศาลพร้อมระบบกันสะเทือนเฉพาะทางและรูปลักษณ์ดุดัน มันถูกสร้างมาเพื่อพิชิตทั้งถนนเรียบและเส้นทางออฟโรดแบบสุดขีด เป็นรถกระบะที่ทั้งเร็วดุดัน และทรงพลังที่สุดคันหนึ่งในโลก โดยรวมแล้ว Ram 1500 ปี 2025 คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างพลัง เทคโนโลยีความหรูหราและความทนทานมันสามารถตอบสนองได้ทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานหนักการเดินทางไกลหรือการขับขี่ในเมืองรถคันนี้จึงไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดา แต่มันคือประสบการณ์ใหม่ขององค์การขับขี่ที่สะท้อนถึงความยอดเยี่ยมของวิศวกรรมยานยนต์สหรัฐอเมริกา หากคุณชื่นชอบการติดตามรีวิวรถรุ่นใหม่ๆทั้งซูเปอร์คาร์รถกระบะหรือยานยนต์สมรรถนะสูงจากทั่วโลก อย่าลืมติดตามช่องของเรา Supercar Secret ที่เราจะพาคุณไปชมรายละเอียดเชิงลึก ข้อมูลสเปคฟีเจอร์เด่นและเรื่องราวเบื้องหลังของยานยนต์สุดล้ำจากทั่วโลก กดติดตามกดไลค์และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆของเราเพราะที่ Supercar Secret เราเผยทุกความลับของพลังความหรูและนวัตกรรมแห่งโลกยนตรกรรมที่คุณไม่ควรพลาด